สวัสดีครับ ผมพีทครับจากช่องตามผมลงทุนคริปโตครับ วันนี้ก็พบกันในหัวข้อเทคนิควิเคราะห์กราฟประจำวันจะมาวิเคราะห์ ในส่วนของตัวเลข Bitcoin หรือว่า บี ที ซี หลังจากที่ผมได้อัปเดตไปในสัปดาห์ก่อนนะครับราคาก็มีการ sideway ในกรอบแล้วก็มีการย่อตัวลงมาเช้านี้ ก่อนที่จะดีดกลับนะครับก็เราในกลุ่มเราก็มีการได้ซื้อจังหวะ buy ไปที่หรือว่า long ไปที่ผมโพสต์ไปในเพจล่าสุดนะครับใครที่อยู่ในกลุ่มก็น่าจะได้กำไรกันก็ยินดีด้วย ตอนนี้ก็ถือลุ้นขึ้นต่ออยู่นะครับส่วนตัวยังมองว่ามีโอกาสขึ้นต่อนะเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามุมมองขึ้นเป็นแบบไหนรวมถึงไอเดียในการเทรดของวันนี้นะครับก็เช่นเคยครับใครที่ชื่นชอบการวิเคราะห์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจอยากจะเข้ามาอยู่ในกลุ่มเทรดด้วยกันสามารถ เลื่อนมาที่ด้านล่างของจอนะกดคำว่าแสดงเพิ่มเติมนะ จะมีในส่วนของตัวเนื้อหาเพิ่มขึ้นมาเลื่อนมาที่ด้านล่างของจอนะจะมีในส่วนของตัวไลน์กลุ่มพูดคุยแผน ตรงนี้จะเป็นไลน์ไว้สอบถามพูดคุยแผนของการเทรดคริปโตทองคำเราจะมีการอัปเดตให้ทุกวันครับเป็นมุมมองสถานคลื่นรวมถึงไอเดียในการเทรด โดยเฉพาะทองคำจะเป็นคลิปวิดีโอ ประกอบการเทรดรวมถึงแนวการเทรดให้ด้วยใครที่อยากได้ แนวการเทรดแบบนี้อยากมีเพื่อนเทรดก็ลองทักเข้ามาอยู่ด้วยกันได้ตอนนี้ไม่ไม่มีค่าใช้จ่ายนะลองสอบถามเงื่อนไขกับทางแอดมินดูได้ ในส่วนของใครที่มีบัญชีอยู่แล้วนะครับอยากจะเข้ามาอยู่ในกลุ่มด้วยกันก็สามารถทำได้ก็คือเพียงแจ้งย้ายมาที่หมายเลข ผู้ดูแลหนึ่งหนึ่ง หกสามหนึ่งสามแปดสามแจ้งทักแชททาง exness นะครับสำหรับใครที่มีบัญชี exness นะแจ้งย้ายได้เหมือนกันนะครับส่วนใครที่เกิดว่ายังไม่เคยมีบัญชีอยากจะลองเริ่มต้นลองเทรดก็คลิกลิงก์เปิดบัญชีตรงนี้ได้เลยนะครับจะเป็น ลิงก์ที่ไว้สำหรับเปิดบัญชีในการเทรดของคริปโตทองคำ Forex หุ้นอเมริกาเทรดได้หมดนะครับใครที่สนใจ อยากจะลองเทรดเทรดหุ้นอยู่แล้วอยากจะลองมาเทรดคริปโตเทรด Forex ดูเนี่ยก็ลองดูได้นะครับไม่มีค่าใช้จ่าย อ่ะกลับมาที่กราฟของ Bitcoin กัน ในส่วนของตัว Bitcoin เนี่ย ภาพของภาพใหญ่นะเรากลับไปที่ time frame มันนิดนึง ตอนเนี้ยโครงสร้างของเราเนี่ย เราตามโครงสร้างชุดนี้อยู่เดิมเนี่ยเราตามว่า segment เนี่ย นะครับชุดเนี้ยทั้งชุดเนี่ยลงขา C ใช่ไหมตัวนี้คือ A ตัวนี้คือ B ตัวนี้คือ C ของ segment ที่สี่เพื่อขึ้น segment ที่ห้า ใช่ไหมตัวนี้คือหนึ่ง segment สอง segment สาม segment สี่ segment เพื่อขึ้น segment ที่ห้า ปรากฏว่าตัวเนี้ยไซส์เริ่มมีความใหญ่กว่าชัดเจนนะแต่ว่ายังก้ำกึ่งอยู่นะว่าขา C เนี่ยจบหรือยัง นะครับจบหรือยังถ้าจบแล้วก็อาจจะมีการขึ้นขาที่ห้าได้แล้วก็ที่เป็นสัญญาณที่ดีก็คือแรงขายยังน้อยอยู่นะครับ ยังน้อยอยู่นะครับเทียบกับแรงซื้อมาที่มาจากก้อนเนี่ยนะครับยังถือว่าน้อยอยู่เพราะนั้นผมมองว่าภาพใหญ่เนี่ยขาขึ้นยังได้เปรียบนะครับขาขึ้นยังได้เปรียบอยู่ ภาพระยะสั้นอาจจะมีการย่อหรือพักตัวได้ นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาตามเทรนขาลงชุดนี้ก่อน นะว่าจะลงได้แรงขนาดไหนนะครับ ว่าไอเดียที่เราตามอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเคส ถ้าเรามองว่าเป็นก้อนของ segment ที่สองก็ถ้าชุดที่จบก็อาจจะขึ้น segment ที่สามได้ ถ้าเป็น segment ที่สี่ก็ขึ้น segment ที่ห้ายกเว้นว่าตรงนี้มีการพักตัวลึก อาจจะเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะบอกว่า cycle นี้อาจจะจบ อันนี้อาจจะเป็นคนละ cycle แต่ตอนนี้เรายังไม่เห็นสัญญาณนั้น เราเราเลยไม่อยากจะเดาหรือคาดการณ์ นะครับ แต่สิ่งที่จะบอกได้ว่าจะเป็นมุมมองนั้นได้คือเทรนขาลงชุดนี้มีโอกาสจบหรือยัง นะครับ จากจุดเริ่มต้นอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า เหรียญนะครับ low ล่าสุดจะอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันห้าร้อยแปดสิบห้า นะเราไปดูว่า time frame week ให้อะไรเรามาบ้าง พอเรา drop ไปดู time frame week นะครับ เราเห็นเลยว่า segment เนี้ยผมมองว่า ถ้าดูจาก week นะ มันมีโอกาสนะที่ถ้าเป็นขา C เนี่ย segment เนี้ยเนี่ยอาจจะจบแล้วนะ A B C ขา C เนี่ยอาจจะยังลุ้นได้อีกนิดนึงก็คือตัวนี้อาจจะเป็น segment แรกของขา C ซึ่งอาจจะเป็น segment ที่หนึ่ง อาจจะ rebound ของขึ้นสองแล้วก็อาจจะลงสาม สี่ ห้าเพื่อจบขา C ก็ได้นะแต่ไม่ควรใช้เวลานานมากเมื่อเทียบกับไซส์ตรงนี้ นะครับไซส์เนี่ยใหญ่กว่าชุดเนี้ยโอเคบ่งบอกแล้วว่ามันอาจจะเป็นคนละ เป็นคนละชุดกันได้อยู่แต่ว่าไซส์เนี่ยถ้าเทียบกันแล้วตรงนี้มันเป็น segment ที่หนึ่งใช่ไหม ตอนนี้เป็น segment ที่ สอง segment ที่สี่เนี่ยสอง segment ที่สี่เนี่ยตอนนี้สี่ใหญ่กว่าชัดเจนนะครับ สี่ใหญ่กว่าแต่ถ้าเกิดว่ามีความใหญ่มาก สองถึงสาม เท่าเนี่ยอาจจะ assume แล้วว่าตรงนี้อาจจะจบตรงนี้อาจจะเป็น คนละ cycle แล้ว นะครับ อาจจะตรงนี้เราเรากำลังตามอยู่ตรงนี้เป็น segment ที่หนึ่ง segment ที่สอง อาจจะลง segment ที่สามในการย่อชุดนี้อยู่ เพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าเราตามเคสของการย่อตรงนี้จะเป็นขึ้นหนึ่งอย่างที่บอกอาจจะเป็นขึ้นสองอาจจะเป็น A นะครับ rebound B แล้วอาจจะมีการลงขา C นะครับแต่ถ้าเกิดว่าขึ้นสองมีแรงซื้อเยอะหรือ B มีแรงซื้อเยอะ ทะลุ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมุมมองของภาพขาขึ้นก็จะกลับมาได้เปรียบมากขึ้นแต่ตอนนี้อาจยังไม่เห็นสัญญาณนั้นแต่เห็นสัญญาณที่ดีคือแท่งเทียนกลับตัวเริ่ม เริ่มมีแล้วนะแท่งแดงแล้วก็มีแท่งเขียวนะครับและไส้ตอนนี้สูงกว่าเป็นสัญญาณที่ดีแล้วก็ถ้าวันนี้ปิด วีคเนี้ยปิดเขียวได้เนี่ยมีลุ้นที่จะ rebound ได้เลยนะครับ ทีนี้สิ่งที่เราตามต่อคือเรามาตามว่า segment ขาลงเนี้ยจบหรือยังนะครับหรือว่าตรงเนี้ย ถ้าดูจากสายตาตรงนี้ผมมองว่าตรงนี้น่าจะเป็นคนละ cycle แล้วนะก้อนตรงเนี้ย นะครับตัวนี้น่าจะเป็น cycle หนึ่ง เดี๋ยวเรา drop ดู time frame day นะครับ พอเรา drop มาดู time frame day เราเห็นภาพชัดเจนเลยว่าอ่ะมันมีโอกาสเป็นคนละ cycle กันนะ segment เนี่ยมันมีขนาดไซส์ก็คือพอๆกันหนึ่ง segment สอง segment เนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า segment ตรงเนี้ย นะครับแล้วตรงเนี้ยก็เริ่มมีขนาดไซส์เริ่มมีความใหญ่ขึ้นนะครับ ตอนนี้เราเห็นแล้วว่ามีหนึ่ง segment สอง segment สาม segment ตรงนี้อาจจะเป็น segment ที่สี่ ก็ขึ้น segment ที่ห้าหรือเปล่า ก็คือนี่อาจจะเป็นคลื่นหนึ่งและสองอาจจะเป็น triangle ในรูปแบบของริมแบบนี้ก็ได้นะ แล้วก็ลงสามอันนี้ก็ค่อนข้างโหดนะหรืออาจจะเป็น A rebound B เพื่อลง C ก็ได้ ส่วนตัวยังมีโอกาสมองว่าในภาพระยะสั้นเนี่ยระยะกลางเนี่ยอาจจะลุ้นฟื้นตัวขึ้นต่อนะแต่ภาพระยะกลางเนี่ยอาจจะลุ้นในการย่อตัวลงต่อ แต่ภาพใหญ่มองขึ้นอ่ะถ้าเราเชื่อม time frame แบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นชุดนี้ สิ่งที่ต้องตามต่อนะครับ เดี๋ยวผมขอดู week อีกรอบหนึ่ง ถ้าเราดูจาก week เนี่ยหนึ่ง segment สอง segment เนี่ยตรงนี้อาจจะเป็น segment ที่สองนะ ซึ่งยังไม่รู้ว่าจบหรือยังนะหนึ่ง segment สอง segment ถ้าดูจาก week นะครับ แต่ถ้าเรามาดูจาก day ก็ถามว่าจบได้ไหมอ่ะลองดูว่าถึงดีกรีขั้นต่ำหรือยัง ราคาก็ถึงดีกรีขั้นต่ำเรียบร้อยแล้วมาที่แนวประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ถามว่า segment ที่หนึ่งจบ segment ที่สองลง segment ที่สามเลยได้ไหมได้นะครับ ถ้าตรงนี้อาจจะเป็นการเด้งนะครับ เพื่อลงต่อในคลื่นย่อยก็ได้เหมือนกันนะครับ ถ้าไม่ได้ break high เนี่ยนะครับ ภาพขาลงก็ยังมีลุ้นได้อยู่นะครับสำหรับใครที่จะตามภาพขาลง แต่ว่าขนาดไซส์เนี่ยไม่ไม่ควรใหญ่มากนะครับ ถ้าเกิดว่าจะลงต่อไม่ควรใช้เวลานาน อาจจะ rebound วันสองวันเนี่ยหรือภายในสัปดาห์เนี่ยเราไม่เบรกตรงเนี้ย ถ้าสัปดาห์นี้ยังไม่เบรกเนี่ยน่ากังวลนะอาจจะเป็นมุมมองนี้ได้อยู่ แต่ถ้าเกิดสัปดาห์นี้มีการเบรกตรงนี้ขึ้นไปนะภาพของการ rebound segment ถัดมาจะมาทันทีนะครับหนึ่ง segment สอง segment สาม segment สี่ segment ขึ้น segment ที่ห้าหรือเปล่า อันนี้เดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อ ส่วนตัวเนี่ยขอตามเป็น segment ที่สี่เพื่อลุ้น segment ที่ห้าก่อนนะครับ แต่ถามว่าถ้ามันเป็น segment ที่จบได้ไหมได้นะ ตัวนี้อาจจะเป็นแค่ขา A แรก แล้วตัวนี้อาจจะเป็นขา B แล้วลุ้นขา C เนี่ย ถ้าเทรนชุดนี้จบเมื่อไหร่เนี่ยเราไม่ได้ break high เนี่ย ให้ระมัดระวังได้เลยว่าไอ้ตรงภาพขาลงเนี่ย ตรงนี้อาจจะเป็นคลื่นหนึ่งหรืออาจจะเป็นคลื่นสองที่จบแล้วเตรียมลงสามเนี่ยอาจจะเป็น A เป็น B ย่อยเพื่อลงสามได้เพราะฉะนั้นเทรนขาขึ้นชุดนี้ค่อนข้างสำคัญนะ ถ้าอ่อนแรงเมื่อไหร่ อาจจะเป็นการ confirm ว่าภาพขาลงจะยังมาต่อ แล้วยิ่งถ้าหลุด low นี้ด้วยเนี่ย confirm การลงที่ค่อนข้างแรงเลยนะครับ ค่อนข้างแรงเลยนะครับ เพราะฉะนั้นในภาพระยะสั้นเนี่ยอาจจะยัง sideway หรือลุ้นเทรดในกรอบไปก่อน เพราะนั้นเดี๋ยวเราตามเทรนชุดนี้ก่อน ตอนนี้ชุดนี้ถ้าถ้าปิดแบบนี้เนี่ยเบื้องต้นเนี่ยมองว่า segment ที่สี่อาจจะจบนะ แต่ลุ้นให้ day เนี่ยปิดเขียวให้ได้ก่อนนะ ถ้า day ปิดเขียวได้อ่าโอเค confirm ว่าอาจจะอยู่ใน segment ที่สี่หนึ่ง segment สอง segment สาม segment สี่ segment เพื่อลุ้น segment ที่ห้าแต่ถ้าปิดแดงระวัง segment นี้อาจจะยังไม่จบและอาจจะมีการลงต่อหมายความว่าอาจจะเป็นการ confirm ว่า segment นี้จบตรงนี้ไปแล้ว แล้วก็อาจจะเป็นการเด้งเพื่อลงต่อแบบนี้ไปเลยนะครับอ่ะตอนนี้วัดกันชุดชุดชุดนี้เบื้องต้นในภาพระยะสั้นนะผมก็เลยมองว่าถ้าราคากลับขึ้นมายืนเหนือ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย ถึง สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย กลมๆเนี่ยมีโอกาสที่จะลุ้นอ่ะไปต่อนะครับลุ้นไปต่อ เพราะนั้นเดี๋ยวเราเรามาตามเทรนชุดนี้ก่อน ถ้าเราดูจาก day เนี่ยมันเหมือนเป็นชุดเดียวกันนะ segment เนี่ยมีเหมือนมีการแยก segment หนึ่ง segment สอง segment ตัวนี้อาจจะเป็น segment ที่สามเนี่ย อันนี้หนึ่ง segment สอง segment เนี่ย segment ที่สาม นะครับถ้า segment แบบนี้ ถ้ามองในแง่ร้ายก่อนเนี่ยจะเป็นขึ้นหนึ่งน้อยเป็น A น้อยเป็น B แล้วก็อาจจะมีการขึ้นขา C นะเพราะฉะนั้น ก็ยังมีลุ้น นะครับที่จะเล่นรอบเด้งอยู่เพราะฉะนั้นส่วนตัวมองว่าระยะสั้นหน้างานตัวนี้หน้า buy น่าสนใจ ลุ้นเป้าก็คือ อาจจะ high นี้นะครับหรือว่าสูงกว่านะถ้าโชคดีมันจบก็คือลุ้น segment ในภาพใหญ่ไปด้วยเลยแต่ถ้าเกิดว่าไม่จบให้ระมัดระวังนะถ้ามันยังไม่เบรกแค่นี้อาจจะระวังในการเด้งลงต่อ ในภาพระยะสั้นทีนี้เราดับไปดูสี่ชั่วโมงครับ พอเรา drop มาดูสี่ชั่วโมงเนี่ยเราเห็นโครงสร้างของราคาเนี่ย segment เนี้ยมันมีการแบ่ง แบ่งแยกย่อยมานะถ้าเราดูจาก day เนี่ย ถ้าเราดูจาก day มันเป็นชุดเดียวกันนะ หนึ่ง segment สอง segment เนี่ยลง segment ที่สามเนี่ย ถ้าเราดูจาก day เนี่ย ซึ่งระยะ target ที่ที่ลงเนี่ยผมมองว่ามันยังไม่ถึงเป้านะ ถ้าไม่ถึงเป้า แล้วลงแล้วมีแรงซื้อกลับแบบเนี้ย อาจจะเป็น cycle ชุดเดียวกันที่ยังไม่จบก็คืออาจจะเป็น ถ้ากรณีถ้าจะลงต่อนะอาจจะเป็น A แล้วก็มี A น้อย B น้อยแล้วอาจจะเจอขา C ที่มีการเบรกตรงนี้ขึ้นไปแล้วอาจจะลงต่อถ้าเป็นภาพของการลงนะเพราะนั้นผมเลยมองว่า อ่ะเรา drop ไปดู time frame สี่ชั่วโมงนะ ถ้าสี่ชั่วโมงอ่ะปิดค่อนข้างดีนะแล้วถ้าถ้าแท่งนี้ปิด สูงกว่าเนี่ยยิ่งยิ่งยิ่งมีลุ้นเลยนะที่จะกลับตัวเพราะฉะนั้น ในภาพระยะสั้นเนี่ย segment เนี้ย อาจจะ confirm ว่ามีโอกาสที่จะจบได้นะและอาจจะเข้าสู่การ rebound ชุดนี้ นะครับ การ rebound ชุดนี้ แล้ว segment นี้ที่ที่ลงมาก็ไม่ได้ถึงว่า อ่ะแรงมากนะอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบจุดแปด ทิ้งไส้ อ่ะประมาณนี้เพราะฉะนั้น กลับมาดูหนึ่งชั่วโมง ตอนนี้หนึ่งชั่วโมงมีแท่งแข่งกับตัวเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเกิดใครจะไล่ก็ ก็ไล่ได้นะครับหรือว่าจะรอย่อนะมีสองอย่างนะครับถ้าจะรอย่อก็รอได้นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยมองว่าถ้าเกิดว่าจะไล่ก็เข้าไปก่อนสักหนึ่งไม้นะแต่ถ้าเกิดว่า รับความเสี่ยงไม่ได้อาจจะรอย่อนะรับที่น่าสนใจและมีโอกาสที่จะไปต่อคือตรงนี้ถ้าเราลงมาทดสอบ สองหมื่นเก้าพันสองร้อย หรือว่า สองหมื่นเก้าพันสามร้อย ก็ได้ไปลุ้นเป้าไฮเดิมหรือโซนสีแดงด้านบนเนี่ยไปได้หมดเลยนะครับ target แต่ถ้าเกิดว่าย่อลึกก็คืออาจตรงเนี้ยอาจจะต้องระวังนะอาจจะเป็นการเด้งเพื่อลงต่อแล้วนะครับเด้งเพื่อลงต่อก็คืออาจจะลงมาถึงตรงนี้ได้ สองหมื่นเก้าพัน แล้วก็จะมีแนวรับอีกแนวหนึ่งเกิดว่าตรงนี้ไม่จบก็คืออาจจะเป็น segment ของขา C ที่อาจจะลงมา หาเป้าด้านล่างได้อยู่นะถ้ายังไม่ได้เบรกตรงตรงโซนนี้ ก็คือแนวรับถัดมาจะอยู่ที่ สองหมื่นแปด แปดร้อย ถึง สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย โดยประมาณครับ ภาพเป็นแบบนี้ก็คือเคสนี้ถ้าเกิดว่าเราตามจากสี่ชั่วโมงใช่ไหม ถ้าเรามองว่าตรงนี้คือทั้งหมดนี้คือ A ทั้งหมดนี้คือ B ทั้งหมดนี้คือ C แปลว่าถ้ามันยังไม่เบรกตรงเนี้ย แล้ว segment ย่อยมันมีการย่อแล้วหลุด ในในภาพของอ่ะตรงนี้น่าจะเห็นชัดกว่าเนี่ยของชุดเนี้ย ถ้ามันมีการย่อแล้วหลุด หลุดโซนเนี้ยนะครับมาถึงโซนเนี้ยแปลว่าชุดนี้อาจจะยังไม่จบแปลว่าอาจจะมีการลงต่อ target ก็จะมีโซนด้านล่าง ที่เป็นตัว อ่ารอรอรอรับอยู่นะครับซึ่งถ้าวัดกันจริงๆเนี่ยมันอาจจะ เป็นแนว ประมาณเนี้ยแปด หกสิบจุดแปดหรือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ที่จะลุ้นฟื้นตัวแต่จริงๆ target ในการลงมันมีโอกาสที่จะหลุดได้อยู่นะครับอันต้องระวัง นี่ต้องระวัง นะครับถ้าวกกลับลงมาอันนี้จะดูไม่ดีนะครับ ประมาณนี้สำหรับขา buy เพราะฉะนั้นเบื้องต้นอาจจะรอย่อแล้วเอารอแท่งกลับตัวของชั่วโมงทีนึงแล้วค่อยเข้าก็ได้นะจะค่อนข้าง safe นะหรืออาจจะเป็ดเข้าไปเลยก็ได้ระหว่าง cut ที่ low นี้ นะครับหรือว่าถ้าเกิดว่ารับความเสี่ยงได้นะครับมันมีโอกาสลงมาถึงตรงนี้ได้อยู่ถ้ามันยังไม่จบนะแต่ส่วนตัวมองว่ามีโอกาสจบค่อนข้างสูงนะตอนนี้น่าสนใจ แล้วก็ถ้าตรงนี้รับลุ้น target ก็คือโซนด้านบนนะก็คือ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย เป็น target ในการขายแล้วก็แนวต้านถัดมาก็คือ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ตรงนี้อาจจะมีการย่อได้ถ้าเกิดว่ามีการจบจริงก็ลุ้นขึ้นแรงๆอาจจะย่อแล้วไปหาโซนด้านบนได้คือ สามหมื่น กลมๆนะครับแล้วก็ถ้า ถ้าย่อถ้าตรงนี้อาจจะมีการย่อถ้าเกิดว่าใครจะเล่นหน้า sell หรือว่าหน้า short อาจจะเล่นตรงนี้สั้นๆนะครับตรงนี้สั้นๆนะส่วนตัวยังมองว่าภาพระยะกลางหน้า buy ยังได้เปรียบอยู่มีโอกาสที่จะขึ้น หา target โซนด้านบนได้อยู่นะครับแล้วยิ่งถ้าเบรกตรงนี้ได้มีโอกาสไปหาโซนด้านบนได้เลยเพราะฉะนั้นขา sell ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งส่วนตัวจะมอง มองแบบนั้นอยู่แต่ถ้าเกิดว่าใครจะลุ้นตามว่ามันเป็น segment ที่ไม่จบเนี่ยแล้วลุ้นเพื่อลงต่ออันนี้ก็ก็ได้เหมือนกัน นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ก็ดูหน้างานทีหนึ่งส่วนตัวนะมองหน้าถ้าเกิดหน้า sell อาจจะรอแท่งเทียนกลับตัวก่อน ส่วนรับ buy ก็รอรอตรงนี้ก่อนนะแท่งเทียนกลับตัวถ้ามีอาจจะมีการลุ้นเป้าโซนด้านบน ส่วนชุดนี้ก็รอแท่งเทียนกลับตัวก่อนตรงนี้อาจจะได้เล่นรอบย่อสั้นๆเพราะมีมีโอกาสย่อเพื่อไปต่อ ถ้ามันขึ้นไปถึงโซนนู้นได้ ประมาณนี้ละกันน่าจะพอเป็นไอเดียแล้วก็มองภาพของสถานะคลื่นได้ด้วย นะครับก็ใครที่ชื่นชอบการวิเคราะห์แบบนี้อย่าลืม กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยสำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านมากสวัสดีครับ